มหาวิทยาลัยสู่ตำบลสร้างรากแก้วให้ประเทศ เพื่อเป้าหมายเดียวกัน คือเพื่อยกระดับชุมชน สร้างงาน พัฒนาอาชีพ ต่อยอดให้เศรษฐกิจของชุมชนดีขึ้นและยั่งยืน รางวัลชมเชย ตำบลสำโรง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ สำโรง ชื่อแบรนด์ผลิตภัณฑ์ภายใต้โครงการการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมจากองค์ความรู้ และนวัตกรรมเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพให้กับชุมชนตำบลสำโรง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ที่ประกอบไปด้วยผลิตภัณฑ์สบู่กากกาแฟ สครับกากกาแฟ เทียนหอมกากกาแฟ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ชาวบ้านตำบลสำโรง ล้วนมีส่วนเกี่ยวข้องตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ เพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมูลค่าจากกากกาแฟเหลือทิ้งจากร้านกาแฟภายในชุมชน ภายใต้การดูแลของอาจารย์ดอกเตอร์เกวลิน ศีลพิพัฒน์ รองคณบดีฝ่ายบริการวิชาการและกิจการพิเศษ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บางเขน หัวหน้าโครงการที่ได้มีการประสานกับผู้นำชุมชน และได้ทราบถึงความต้องการในเรื่องของการที่ชุมชนต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชน และต้องการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน
เอ่อตอนแรกเลยเนี่ยเราได้รับโจทย์มาค่ะว่าเราจะต้องไปพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะให้กับเอ่อชุมชนนะคะเราก็เลยลงไปคุยกับผู้นำชุมชนนะคะว่าเขาอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ประมาณไหนหรือว่าเป็นเอ่อทักษะอะไรบ้างนะคะเอ่อหลังจากที่ไปคุยกับผู้นำชุมชนมาแล้วเนี่ยก็ได้คำตอบว่าเขาอยากจะเอ่อได้ทักษะประมาณนวดแผนไทยทีนี้เราก็เลยกลับมามองว่าเฮ้เราควรจะพัฒนาผลิตภัณฑ์อะไรดีให้เข้ากับ อ่าการนวดแผนไทยนะคะตรงนี้เราก็ไปดูในชุมชนนะคะปรากฏว่ามีร้านกาแฟอยู่เยอะเราก็เลยเอากากกาแฟเนี่ยค่ะมาพัฒนาเป็นสบู่นะคะเป็นเทียนกากกาแฟแล้วก็เป็นน้ำมันไพลกากกาแฟค่ะหลังจากที่เราไปลงพื้นที่เสร็จปุ๊บนะคะเราก็เตรียมแผนเลยค่ะจะลงไปอบรมให้กับชาวบ้านตอนนั้นปรากฏว่าเจอโควิดค่ะเราก็เลยเปลี่ยนรูปแบบนะคะของการอบรมมาเป็นอบรมออนไลน์ค่ะหลังจากที่อบรมออนไลน์เสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็ไปสู่ว่าเราจะขายยังไงต่อนะคะตอนแรกเลยที่วางแผนกันคือเราอยากจะไปขายตามตลาดนัดนะคะในชุมชนแล้วก็ ในสปาค่ะ แต่ก็เหมือนเดิมค่ะ ยังไม่สามารถที่จะลงไปในตลาดนัดได้นะคะ ก็เลยต้องขายออนไลน์นะคะ ก็เลยจัดการอบรมอีกชุดหนึ่งขึ้นมานะคะ เป็นการสอนการขายทาง Shopee แล้วก็สอนกับผู้นำชุมชน แล้วก็ให้เขาหาคนรับผิดชอบคนหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ เรามีน้องบัณฑิตทั้งหมดนะคะ สิบ คนนะคะ ซึ่งน้องบัณฑิต สิบ คนนี้ก็จะทำงานประสานงานกับประชาชนในพื้นที่นะคะ หัวหน้าชุมชนเนี่ยค่ะ อยู่ตลอดเวลาที่เราไปจัดกิจกรรมอะไรก็จะ เอ่อ ประสานงานกับ หัวหน้าชุมชนในแต่ละหมู่นะคะ ให้เขาแจ้งลูกบ้านว่าโอเคเราจะมีกิจกรรมวันนี้วันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็จะส่งทางกลุ่มไลน์ค่ะ